ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่งคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างให้เลยกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับเปิดมาก็คือจะเจอกับหน้าตาของแพ็คใหม่นะครับทุกคนเป็นแพ็คของตำนานที่เข้ามาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มี Showtime ที่เข้ามาใหม่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมกันนะครับ ต่อด้วยทางฝั่งของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกคนรวมไปถึงนี่ครับทุกคนแปดร้อยล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับทุกคนมีการแจก coin ฟรีเพิ่มเติมด้วยนะครับ ต่อมาคือเป็นการแจกฟรีบรูโน่เฟอร์นันเดสคนสำหรับสัปดาห์แรกนะครับ ก็ทำการกดรับของฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ทุกคนเป็นการแจกฟรีสิบ coin นะครับทุกคน หนึ่งหมื่น จี พี แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสการ์ดไฮไลท์แบบนี้ครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับที่มีการแจกฟรีก่อนหน้านี้เลยนะบนสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นการ์ดไฮไลท์คล้ายๆกันนะครับส่วนเรื่องค่าพลังก็เดี๋ยวจะทำการอัปเดตให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะอัพยังไงจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดนะครับ ต่อมาคนเรามาเรียงที่แพ็คนักเตะกันก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะทุกคนมีเพิ่มเข้ามาได้คนน่าสนใจมากๆเลยนะครับแพ็คแรกก็คือแพ็คของ Showtime ทุกคนนี่เลยนะครับเป็น Hard Working Player นะครับ นี่ครับคนโอ้โหการ์ดสวยมากๆทุกคนแบบโอ้โหอย่างกับร้านคาราโอเกะอย่างกับอยู่ในผับเลยครับทุกคนสวยมากๆนะครับทุกคน ก็คือมี Showtime มาสามคนด้วยกันนะครับแล้วก็มีไฮไลท์เพิ่มเติมมาตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าไม่มี booster หรือถ้าไม่มีไฟแบบนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันหมดนะครับทุกคน สำหรับ Showtime คนแรกนะครับเป็นกราบี้จาก เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับคนที่สองเป็นคอบบี้ไมนูจากแมนยูทุกคนเลยก็คนที่สามนะครับเป็นคายวอลเกอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตำแหน่งของแบ็คขวานะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ และก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมก็มีเจ้าเนเวสทุกคนโคเนอร์กาลักเกอร์นะครับเดียโกโชตาทุกคนโลบอสกานะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับมีดุมฟี่ด้วยทุกคนมิลเนอร์นะครับก็เล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Showtime Hard Worker Player ทุกคนเอาเป็น Working Player นะครับ ต่อมาก็คือทางฝั่งของ Player of the Week นะครับก็ตรงตามที่คาดการเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่ครับคนโคพาเมอร์นะครับทุกคนฟานเดอเฟนนะครับโจนาธานเดวิดทุกคนไมค์เมยองนะครับ เบรดเวดครับทุกคนจูเลียนทิมเบอร์นะผมลีควางอินนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้โลเซลโซนะผมแล้วก็นากามูระนะครับอันนี้ก็ตรงตามที่คาดการไว้เลยนะครับสำหรับเคียวโตะนากามูระนะครับประมาณนี้ทุกคนก็เหมือนเดิมผมเล่นใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มีแพ็คเพิ่มเติมก็คือแพ็คของ ซุปเปอร์ลีกคนหรือว่าลีก selection ของซุปเปอร์ลีกลีกตุรกีนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เรามาดูอีเวนต์การแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับก็เพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนเดิมทุกคนว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับอันนี้คือเป็นอีเวนต์ของ อี เอ็กซ์ พี คูณแปดเลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับก็คือมีเพิ่มเติมมาด้วยนะครับเป็น ทัวร์อีเวนต์ของ partner นะก็คือเป็นทีมที่เป็น partner หรือว่าเป็น ambassador เป็น ลิขสิทธิ์ของเกมนะทุกคนหรือว่าเป็นทีม partner ของตัวเกมนะครับแล้วก็มี United Team ทุกคน ซี โอ พี Team Play Fun นะครับแล้วก็รวมไปถึงทัวร์อีเวนต์การแจกฟรี Item Change Deal การเปิดแพ็คของ Player of the Week นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเนี่ยทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นแคมเปญของแปดร้อยล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับว่ามีการแจกฟรีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับทุกคนมัตไทดิลิกนะครับแล้วก็โจชัวเซิร์กซีนะครับรวมไปถึงรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างตามนี้เลยนะครับก็คือเป็นทางฝั่งของ Objective อันนี้ครับทุกคน นี่เลยนะครับก็คือเป็นการแจกฟรีเพิ่มเติมตามนี้นะครับมีทองฟรีสามร้อยทองเลยด้วยกันนะครับทุกคนนี่นะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็อัปเดตให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.